วันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาทำแกงอ่อมมะละกอกันนะคะ พี่อ้อก็มีมะละกอเป็นของตัวเองแล้วค่ะ พี่อ้อปลูกมะละกอในกระถางเป็นเวลา1 ปีนะคะ กว่าจะออกลูกให้ได้กินนะ วันนี้ก็เลยจะต้องมาแบบ ลิ้มรสซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแกงอ่อมกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีมะละกอที่พี่อ้อก็สับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีผักชีลาว ต้นหอม ใบมะกรูด พี่อ้อใช้หมูบด3ขีดนะคะ พริกแกงก็จะตำแบบง่ายๆค่ะ ก็จะมีพริกหอมกระเทียม ความเผ็ดก็ แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ พี่อ้อก็จะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ก็จะใส่น้ำมันลงไปก่อนเล็กน้อย แล้วก็จะผัดไปจนกว่าเขาจะหอม ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ พริกแกงในการแกงอ่อมเนี่ยก็จะ ง่ายๆเลยนะคะ เอาที่เรามีแล้วก็เอาที่เราสะดวกนะ บางทีพี่อ้อมีแค่พริกหอมกระเทียม พี่อ้อก็ใช้แค่นี้นะคะ ถ้าวันไหนอยากจะใส่ตะไคร้ ก็ใส่นะคะ วันไหนไม่อยากใส่ก็ไม่ใส่ เอาที่เราสะดวกแล้วก็เอาที่เราอยากจะทานตอนนั้นนะ ก็ อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติอยู่ที่เราปรุงด้วยนะคะ พอพริกแกงหอมดีแล้ว พี่อ้อก็จะใส่หมูบดลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็จะใส่หมูเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามะละกอเราเยอะค่ะ ก็จะใส่ลงไป3ขีด ถ้าเผื่อเราเห็นว่ากระทะแห้งจนเกินไป แล้วก็ เวลาผัดแล้วเขาติดกระทะ เราก็จะใส่น้ำลงไปช่วยด้วยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ ก็จะทำให้เราผัดหมูได้ง่ายขึ้น แล้วก็ หมูเนี่ยสุกเร็วขึ้นด้วยนะคะ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยในแกงอ่อมก็คือผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมนะคะ ส่วนผักอย่างอื่นเราอยากจะใส่อะไรลงไปเพิ่ม เราก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้เลยค่ะ เอาที่เราชอบนะคะ อย่างวันนี้พี่อ้อมีมะละกอ พี่อ้อก็จะใส่มะละกอลงไป ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ ท่านผู้ชมลองทำทานดูนะ แกงอ่อมหมูสับใส่มะละกอเนี่ย อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ดูเหมือนว่าจะง่ายใช่ไหมคะ แต่อร่อยค่ะ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ดูแล้วเหมือนเป็นแกงที่แบบไม่น่าจะอร่อย แต่ลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เครื่องปรุงวันนี้พี่อ้อก็จะใส่แค่น้ำปลาร้านะคะ ซึ่งก็เป็นน้ำปลาร้าที่เขาปรุงรสมาแล้วนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยนะคะเนี่ย เราก็จะผัดจนปลาร้าหอมนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เติมแค่แบบพอท่วมหมูนิดหน่อยนะ แค่นี้ค่ะก็พอแล้วนะคะ เพราะถ้าเติมน้ำเยอะมากๆ เดี๋ยวก็จะทำให้แกงของเราจืดแล้วก็เจือจางลงนะคะ เราต้องการความเข้มข้นค่ะ หลังจากนั้นพี่อ้อก็จะใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ มะละกอที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นมะละกอที่ห่ามนะคะ ก็จะมีความหวานแล้วก็มีความอร่อยมากๆเลยค่ะ พี่อ้อปลูกไว้เป็นเวลา1ปีนะคะ เนี่ยมะละกอต้นนี้นะ ปลูกในกระถางค่ะ เคยทำคลิปไว้แล้วล่ะ ใครที่เคยชมคลิปของพี่อ้อนะ ก็จะทราบดีนะคะ เพราะว่าต้นนี้พี่อ้อเคยทำคลิปไปแล้วประมาณ น่าจะ3ครั้งได้นะคะ เห่อค่ะ เห่อมากๆ <laughs> ไม่เคยปลูกมะละกอค่ะ ปลูกครั้งแรกก็ปลูกในกระถางเลยค่ะ <laughs> อุตส่าห์มีลูกให้กินนะคะเนี่ย พอมะละกอนิ่มดีแล้ว เราก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปเลยค่ะ ซึ่งก็มีผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมนะคะ ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม ยิ่งถ้าเราใส่เยอะๆก็จะยิ่งอร่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความหอมมากเลยค่ะ พี่อ้อชอบมากๆเลยนะคะ เมนูแกงอ่อมเนี่ย ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ มีวัตถุดิบอะไรเราก็ใส่เพิ่มลงไปได้เลยนะ เราชอบผักอะไรเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ พอผักสุกแล้วเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ พี่อ้อก็จะมีตัวช่วยทำให้แกงอ่อมมีความอร่อยมากขึ้นนะคะ โดยการที่เราจะใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยค่ะ ก็จะใส่ลงไปประมาณ 2-3 ช้อนนะ ข้าวคั่วก็จะทำให้แกงอ่อมมีความหอม มีความอร่อยนัวมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำทานดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ